มาแล้ว มาแล้ว ชุดอำลาความจนเฟส 3 ฝนพารวย มาแล้วเด้อพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้อง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ขอแต่ให้มี 9 ซื้ออะไรก็ได้ขอแต่ให้ติด 9 นะครับ 9 เม็ดเดียว 9 ตัวเดียว ตัวเด่นก็คือ 9 นะครับ เอาจับคู่ 3 ตัวนะครับ 985 นะครับ 2 ตัวนะครับ 90 93 94 73 แล้วก็ 78 เด้อ งวดนี้อย่าลืมเอาไปลงทุน เอาไปรับโชคนำกัน ชุดอำลาความจนเฟส 3 นะครับ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ แตกแน่แน่นอนนะครับ งวดนี้นะครับ พิจารณาเบิ่ง มักชอบก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แชร์ออกไปหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แชร์ออกไปให้พี่น้องเฮาได้เห็น ให้พี่น้องเฮาได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ สำหรับชุดอำลาความจนงวดนี้นะครับ เฟส 3 มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อ